แล้วค่ะเต้าส่วน มากินด้วยกันนะคะ อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดสมความปรารถนานะจ๊ะ วันนี้ยายจะมาทำเต้าส่วนกินนะคะ เต้าส่วน ก็ทำง่ายๆล่ะค่ะ ไม่ยาก อันนี้เป็นถั่วที่ยายนึ่งนะคะ ที่แช่แล้วก็นำมานึ่งนะคะ เดี๋ยวจะดูว่าน้ำเยอะไหม ยายจะใส่เต้าส่วนลงไปเลยนะคะ แป้ง ใส่ให้เขาเดือดหน่อย พอเขาเดือดดีแล้วยายก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ หวานตามชอบเลยค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ยายก็จะใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ อันนี้แป้งมันนะคะ ถ้าแป้งมันเขาจะใสค่ะ เวลาเขาสุก แต่ถ้าเป็นแป้งข้าวโพดเขาจะข้นเป็นสีเหลืองค่ะ นี้เราก็จะได้เนื้อเต้าส่วนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เนื้อเต้าส่วนยายนะคะ ทีนี้ยายก็จะมาทำหน้าเต้าส่วนนะคะ ก็คือกะทิ หน้าเค็มค่ะ อันนี้ เสียดาย ทุกอย่างเสียดายหมด ซื้อมาแพงค่ะ อันนี้กะทิของประเทศไทยนะคะ ที่ซื้อมาจากอาเซียช็อป กะทิของประเทศไทยเขาจะเนื้อหรือน้ำเขาจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ รสดีนะคะ อันนี้อร่อยดี อร่อยดี อันนี้ของประเทศไทย มันๆ หน่อย ส่วนกะทิที่เหลือเนี่ย ถ้ายายไม่ทำอะไรแล้ว ยายก็จะเอาไปใส่ช่องแข็งไว้นะคะ เอาใส่ถุงอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปใส่ช่องแข็งไว้ ทีนี้ยายก็จะใส่เกลือค่ะ ให้ออกเค็มๆ นิดนึง อุ๊ย อย่าล้น เกือบไป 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 เท่านี้ยายก็ได้หน้ากะทิแล้วนะคะ เดี๋ยวยายก็จะกินแล้วค่ะ